โย่ซับสวัสดีเว้ยคนดูวันนี้นะครับผมเรามาป่วนคนเอซ่าใน part ที่ สอง กันนะครับผมคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปนี้นะครับผมผู้หญิงล้วนจีบผู้หญิงล้วนๆนะครับผมความสนุกจะเป็นไงกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมดูกันแล้ว let's go มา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 รู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมี ไอ ดี ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วยตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู เราชื่อเล่นชื่อพิงค์หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วพิงค์มีเอ่อหวานใจหรือยังครับพิงค์
ยังไม่มีค่ะ
แล้วแล้วหวานใจสเปคพิงค์นี่ต้องเป็นผู้ชายหน้าตายังไงครับพิงค์
ไม่รู้ ค่ะ
มีแบบมีแบบเกริ่นเกริ่นบ้างไหมแบบขาวหรือว่าตาตี่อะไรอย่างเงี้ย
จีนค่ะ
จีนเลยเหรอเราอยากได้เป็นคนจีนเหรอเราพูดจีนได้นะเว้ยเธอ
เหรอคะ
你好ชอบมา
จริงจัง
จริงเราเป็นคนจีนจริงเธอชอบคนเลอไหมเลอแบบเลอเลอดังๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่ทันแล้วเธอเราเลอมันออกมาแล้วพิงปัดกูกูเจอรัชภูมิแทนแทนที่กูจะเจอพิงรัชภูมิพวก
ว่าไงพวก
ทำอะไรอยู่วะ
นั่งเล่นพวก
เล่นอะไรจ๊ะ
เล่นไปเรื่อยพวก
เล่นอะไรเล่นไปเรื่อย
ไม่รู้อ่ะ
หาสาวเหรอ
อ่ารู้เรื่อง
นายเป็นสตรีมเมอร์ปะเนี่ย
ไม่ใช่สตรีมเมอร์นะโอ้โห
แล้วนายเป็นอะไรอ่ะ
เป็นใช่กูเป็นอะไรวะเป็นอัลมา
อ๋อนายเป็นเอามาก
ใช่
อ๋อที่เคยเป็นประธานาธิบดีอเมริกานะ
นั่นโอบามา
เย้ยเย้ยเย้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อทับทิมค่ะ
ทับทิมแล้วทับทิมหวานไหมครับ
ถ้าเป็นผลไม้มันก็เปรี้ยวนะคะ
แต่ถ้า
<laughs>
เอาเล่นมาสิเล่นมาสิมันต้องมีแต่ถ้าแล้วเมื่อกี้แต่ถ้า
ยังจะส่งอีกเหรอ
ตรง
แต่ถ้าเป็นทับทิมกรอบก็จะหวานไง
มันไม่ต้องไม่ใช่ทับทิมกรอบดิแต่ถ้ามีไหมมีอีกไหม
เดี๋ยว มันมันมีทับทิมอะไรอีกอ่ะ
ทับทิมเราอะ
อันนี้มันเด็ดไง
เด็ดนี่มันเป็นรสชาติยังไงนี่
ไม่ไม่ใช่แบบรสชาติเด็ดนะ เด็ดยากอ่ะไม่เก็ต
ทับทิมเป็นลูกอยู่กับย่า
เอ้า
อ๋อมันร่วงมันร่วงอ๋อมันร่วงอ่าทับทิมร่วงทับทิมพูดจุบมั่วให้ฟังหน่อยได้ไหม
ต้นทับทิม อู้บะจางเจ้า
เป็นคนเหนือเหรอครับ
ได้ค่ะ
แล้วแบบผู้กำเมืองเหรอครับ
แม่นเจ้า
เอาพอดีเลยครับ
พอดีแล้วคะ
เออพอดีเลยผมเป็นคนใต้ครับ <laughs> โอ้ยพอดีเลยใกล้ใกล้
ไกลกันใช่ไหม
ใกล้กันอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
อยู่เชียงรายค่ะ
อ่าเราอยู่ยะลา
โคตรใกล้กันเลย
จริงเราขึ้นไปเชียงเชียงใหม่ทุกวันเราไปเราไปเชียงรายทุกวันเลย
อืม
เชียงรายส้มใช่ไหม
เชียงรายส้ม
เชียงรายส้มเยอะสตรอเบอรี่เยอะ
เชียงรายลำไยเยอะ
เธอ
เอาส้มไหนมา
เรา ไม่รู้ว่าเรามั่วแล้วลำไยเยอะเหรอ
เยอะ
อร่อยไหม
อร่อยหวาน
ส้มอ่ะ
มากส้ม
เออส้มอ่ะ
มีแต่ส้มรักพ่ออ่ะไม่มีต้นส้มอ่ะ
อ่าแล้วแล้วแล้วลำไยเนี่ยสวยไหม
สวย
แล้วถ้าเราอยากจะหาลำไยขาวๆเนี่ยมันจะต้องหายังไง
ถ้าหาลำไยขาวๆเหรอลองไปหาแถวร้านเหล้าไหมขาวจั๊วะเลย
ลำไยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ <laughs> อะไรวะจะเล่นก็ไม่เล่นมาทับทิมเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวหยุดเหมือนสับขาหลอกเลยอะ
เอ้ยขอตัดมุกหน่อยไง
อ๋อเขาตัดมุกเหรอ
อืม
มีมีมีตัดลำไยไหม
มี
อ่ะตัดลำไยยังไง
ตัดทั้งต้นเลย
อ่าต้นลำไย
เปล่า
ต้นอะไรจ๊ะ เล่นดิเอาช่วยแล้วเนี่ย
มันต้องเล่นยังไงอะ
ต้นส้มต้นอะไรก็ได้มั่วๆไปเลย
เหนื่อยแล้วอะ
โอเคไม่ใช่แค่ทับทิมหรอกที่เหนื่อย
พี่ก็เหนื่อยเหรอ
ต้นส้มต้นนั้นก็เหนื่อย
อ๋อ
อ่าเธออยากจะฝาก ไอ จี เธออยากจะฝากเลยไหม
อันนี้คือไลฟ์อยู่เหรอหรือว่าพี่
เราเปล่าเราไม่ได้ไลฟ์แต่ถ้าเธอเธอบอกว่ากดติดตาม
ฝากไอ
ไอ จี ด้วยนะคะอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยขึ้นได้
ใช่เหรอ
ใช่พูดดิฝาก ไอ จี หนูด้วยนะคะนี่เลยค่ะมากินลำไยบ้านหนูนะคะพูดอย่างงี้ก็ได้
อ่ะ เอาน้ำเสียงนี้เลยไหม
น้ำเสียงนี้เลย
<coughs> อะไรวะ
เราต้องตอบเหรอ
เออใช่
ยิงไอจีก่อนเธอนี่อย่างนี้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 
ฝากไอจีด้วยนะคะ
เราจะโปรโมทให้เธอถ้าเธอลุกขึ้นมาแล้วทำท่านี้
หัวมันจะเกินกล้องไปเลยนะมันจะเหลือแค่ครึ่งตัวนะ
เอางี้เอางี้เธอเห็นไฟข้างหลังว่าเธอไปเกาะอย่างนั้นอ่ะเธอเกาะไว้อ่ะเอางี้เอางี้ทำทีมง่ายๆเลยขึ้นไปบนฟ้าขึ้นไปอ่ะแล้วก็แบบโผล่หัวออกมาแล้วก็ฝากไอจีด้วยนะคะอย่างนั้นอ่ะใช่ไหม
พี่ขึ้นฟ้าห้องพี่ให้หนูหน่อย
<laughs> ขึ้นไปขึ้นไปนะบนนั้นอ่ะเนี่ยเอามือดันอ่ะหายเลยน่ะ
หมายถึงฟ้าหาย
เออ <laughs> อะไรจะให้เล่นอะไรหายอะตังหายอะเราขอตัวก่อนนะทัพทีมเราตามหาลำไยก่อน
บายค่ะ
ทำท่าอย่างนี้ทำท่าอย่างนี้
ท่าแต่ละท่าที่พี่ให้หนูทำทำยังไงต่อ
เอ้า
พี่ก็หา
<laughs> ดี
君の虜になっ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่กินผักแล้วชอบกินอะไรครับ
ชอบกินหมูกระทะค่ะพี่เพื่อนจะไม่กินหรอ
อุ๊ย พอดีเลยเราก็ชอบกินหมูกระทะไปกินด้วยกันไหมครับ
อ๋อไปกินตอนนี้เหรอคะ
เมื่อวานครับ
<laughs>
ไปกินด้วยกันเมื่อวานก็ได้นะครับอยู่กับใครครับเนี่ย
อืมอันนั้น อยู่กับเพื่อนค่ะ
อ๋อ อยู่กับเพื่อนเพื่อนกินหมูกระทะไหมครับ
เพื่อนตัวเต็งเลยนะ
เต็งหมู
ใช่ <laughs> เต็งหมู
อ๋อ
คือนั่นแหละ
ไม่มีมุกโอเคแล้วชื่อเล่นชื่ออะไรครับชื่อผักเหรอครับ
ใช่ค่ะชื่อผักค่ะ
อาแล้วชอบกินหมูอะไรครับเนื้อแดงหรือสามชั้นครับ
สามชั้นค่ะแล้วพี่ชอบกินหมูอะไรคะ
ชอบกินหมูสามชั้นครับ
พี่ชอบกินผักหรือเปล่า
กินผักด้วยครับกินหมดเลยครับเหลือแค่กระทะอย่างเดียวครับที่ยังไม่ได้กิน อ๋อเวลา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 ขำจะต้องปิดหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะกลัวหน้าบานอืม
อ๋อกลัวหน้าบานแม่ไม่ต้องกลัว
บานจริง
เปล่า
ทำไมพี่ต้องเป่าเสียงสูงด้วยเปล่า
อ๋อเคยเป่าเสียงต่ำแล้วมันดูมีพิรุธเป็นคนตลกไหมครับ
เป็นคนชอบคนตลกค่ะ
อุ้ยเธอว่า อันนี้ตลกพอปะ
<laughs>
เธอต้องการตลกขนาดไหนอะให้เราเดินทำตาเหล่ทั้งวันเลยอย่างนั้นเหรอ
ได้เหรอคะ
ได้จ้ะเขาบอกว่าคนที่มีแบบขี้แมงวันที่จมูกนี่จะเป็นคนน่ารักนะ
แล้วพี่มีหรือเปล่าคะ
ปีก่อนเรามีอยู่ร้อยกว่าเม็ดอะ
หรอแล้วแล้วตอนนี้พี่มีหรือเปล่า
เออ ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่น่ารักแล้วหายน่ารักแล้วมันมีคนเดินมาแล้วก็ต่อยดั้งอะดั้งหลุดออกไปเลยซื้ออันใหม่มาใส่แทน เป็นไงเป็นคนชอบคนตลกอะ
อ่ะได้อยู่ได้อยู่
อ่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ แล้วเราเราเราชอบผู้ชายแบบไหนอีกครับ
ถ้าถ้าสมมติว่ามันมันเป็นแบบพี่เป็นยังไงอะ
ถ้าเป็นแบบพี่เหรอเป็นได้ทุกอย่างที่หนูต้องการอะ ถ้าหนูชอบคนเป็นโปลิโอพี่ก็เดินอย่างนี้ให้ได้ เดินอย่างนี้
<laughs> พี่ขอที
<laughs> พี่ยอมพี่จะยอมเป็นคนแบบเงี้ยทั้งวันอะ ได้ไหม
อ่ะได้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 
อ่ะแล้วชอบยังไงอีกจ๊ะ
เออ
เอางี้เอางี้ยักคิ้วให้ดูหน่อยดิ
ไม่มีคิ้วเลยหน้าโล้นมากเลยหน้าสด
หน้าสดยังขนาดนี้
หน้าไม่สดก็เป็นแบบนี้
อ๋อแล้วแต่งทำไมครับน่ะ
<laughs> เอาไม่ได้แต่ง
อ๋อปกติทั้งวันก็ไม่ได้แต่งหน้า
แต่งค่ะ
โอเค
<laughs>
รู้เรื่องรู้เรื่องแบบไม่รู้เรื่อง อะไรวะเราพูดจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
พี่พูดให้ฟังหน่อยได้ไหม
ถ้าถ้าพูดถ้าพูดแล้วจะพูดใช่ไหม
ไม่อะ
เอาพูดจุ๊บมั่วแบบเนี้ยฟังนะจุ๊บ อย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เอา
เร็วนิดเดียวเลี้ยงหมูกระทะอะ
อยู่ไหนก่อน
อยู่บ้านโกหกนะเนี่ย
ไม่เลี้ยงหมูกระทะอยู่ไหนไม่ได้ถามว่าพี่อยู่ไหน
อ๋อเลี้ยงหมูกระทะที่ไหนหน้าที่เคาน์เตอร์จ่ายตังค์นะ
อืม
เนี่ยเราชอบชอบคนตลกอะ
อ่ะได้ได้ได้
อ่าได้ได้นี่มันคืออะไรนี่มันคืออะไรอะ ฮัลโหล เอ้าแค่ฮัลโหลเองขำแล้ว
ง่วงนอน
ตีลังกาให้ดูหน่อย <laughs> ได้ไหมครับ บอกเพื่อนเราตีลังกาแบบม้วนหน้าให้ดูสักทีหนึ่งได้ไหม
<laughs> จะไหวละ
เฮ้ยแต่เธอเธอใส่แหวนนิ้วนางแล้ว
ทำไมอ่ะ
เธอมีผัวแล้วใช่ไหม
เรายังไม่มีผัวแต่ว่าแหวนมาใส่นิ้วนางได้ไงก็เลยใส่นิ้วนาง
อ๋อ
แล้วพี่มีเมียหรือยังคะ อะไรก่อน
ไม่ได้ใส่อะไรเลยไง
ไม่ได้เกี่ยว
อ๋อ นี่นี่ใส่ตรงเท้านี่ <laughs> เนี่ยนิ้วนางเนี่ยใส่ตรงนิ้วนางชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อผักค่ะ
เรื่องจริงเหรอ
อืม
แต่ไม่ชอบกินผัก
นิดหน่อย
หมายถึงชอบนิดหน่อย อ๋อชอบกินผักอะไรครับ
พี่ชอบกินผักอะไรคะ
เฮ้ยหนูจะทำเสียงงั้นทำใส่พี่ทำไมเมื่อกี้หนูทำเสียงเงี้ยไม่ชอบกินผักอะไรครับ
พี่ชอบกินผักอะไรอะคะ
ชอบกินผัก กาด หนูอยากแบบอยากฝากไอจีอะไรอย่างเงี้ยไหม
ฝากได้เหรอคะ
ฝากได้จ้ะ
แล้วไอจีพี่ฝากได้ไหมคะ
ฝากได้จ้ะ
พี่ฝากไอจีพี่เลย
นี่ของพี่อยู่บนหัวเนี่ยตอนนี้
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ติดตามไอจีหนูนะคะแล้วไอจีพี่อะคะอันนี้ใช่ไหม
พี่ยังไม่รู้เลยอันไหนหนูรู้ก่อนพี่อีกเหรอเนี่ยอ่ะสารภาพเลยนะตอนนี้อัดคลิปอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่จริงอ่ะ โอ้ยอัดเอซ่าทีไรกูมีความสุขจริงเลยจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ part สองของเรานะครับผมเดี๋ยวติดตามได้เลย part สามสนุกกว่านี้แน่นอนเลยนะคุณผู้ชมวันนี้ขอลาไปก่อนครับรักทุกคนมากๆ see you นะครับบ๊ายบายนะจุ๊บ โอ้